สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เล็กจะมารีวิวตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ คือลิป Baby Bright นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวเล็กจะทาให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นของนะคะที่ขายดีมากนะคะของจาก Sun Smile Shop นะคะ ขายดีมากๆนะคะ ติดออเดอร์ต่างชาติทีเป็น พันพันหลอดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะรีวิวให้ดูนะคะ ว่าเล็กจะทาแล้วออกมาเป็นยังไง นี่นะคะ หัวแปรงเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็นะคะ หลอดเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะทาให้ดูนะคะ
มาช่วยหนูหน่อยดิ
นี่นะคะ สีที่เล็กกี้ทานะคะ คือเบอร์3นะคะ เบอร์3นะคะ จะออกสีส้มๆนะคะ แต่ว่าเขามีทั้งหมดนะคะ 5 เบอร์นะคะ ไล่ไปเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5นะคะ สีที่เล็กกี้ทานะคะ เป็นสีของเบอร์3นะคะ มันจะออกสีส้มๆนะคะผิวปากของเรานะคะ เนื้อเขาจะเกลี่ยง่ายมากนะคะ จะลื่นปื๊ดนะคะ แล้วก็ช่วยถนอมนะคะ เป็นลิปที่ช่วยถนอมริมฝีปากนะคะ ให้ริมฝีปากเรานะคะ เนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็อวบอิ่มน้ำนะคะ ด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ แต่นะคะมีมอยเจอไรเซอร์เยอะๆอย่างนี้นะคะ แต่เวลาทาออกมานะคะ จะไม่เยิ้มนะคะ แล้วเนื้อก็จะเป็นสี matte นะคะ สีด้านๆนะคะ เวลาเราทาลิปนะคะ ตอนนี้นะคะเทรนด์ของทั่วไปนะคะ จะเป็นปากที่แบบอวบๆนะคะ เวลาเล็กกี้ทานะคะ เล็กกี้เป็นคนปากบางใช่ไหมคะ เล็กกี้ก็จะทานะคะ เลยขอบปากที่แท้จริงของตัวเองมานิดนึงนะคะ เพื่อให้ปากนะคะ ดูอวบอิ่มดูน่าจุ๊บนะคะ